ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ Three Mermaid นะครับเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านคาเฟ่ ที่มีเอกลักษณ์พิเศษนะครับคืออยู่ติดริม ชายหาดริมฝั่งทะเลนะครับแล้วก็จะมี อาหารเครื่องดื่มคาเฟ่อะไรมากมีกาแฟมีเครื่องดื่มมากมายนะครับให้ได้เลือกกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรังนกนะครับใครที่ชอบ อยู่บนรังนกแบบนี้นะครับมีหลายรังวันนี้เรามารังที่5นะครับ รังที่5อันนี้คือ
เลาะ
ชื่อของร้านนะครับ Three Mermaid เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเขามี จัดให้อยู่เป็นรังนะครับเป็นเหมือนกับรังนกแต่ว่าจัดแต่งสวยงามและแต่ละรังก็จะมี โต๊ะมีโซฟาให้เรานั่งอย่างนี้นะครับ ตอนช่วงเย็นๆก็อาจจะมีคนไปนั่งตรงรังที่แดดๆนะครับแต่วันนี้เขาก็ จะพากันมาอยู่รังที่เป็น ร่มๆนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศทุกอันเลยนะครับ
ใส่แก้วได้กาแฟ
นะครับ อันนี้
ส่วนนี้กาแฟ
นะครับอันนี้ก็มีคนเขานั่งอยู่รังทางโน้นนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับ ชายริมทะเลเลยนะครับตรงนี้ ครับ สวยมากเลยอันนี้ จะถาม
ไหว้ขวดละเท่าไหร่
ไกด์ของเรานะครับที่พามาดูวันนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ชายหาดอะไรครับตรงนี้ครับ
ทางพัทยาเหนือครับ
พัทยาเหนือเนาะ ที่ร้าน Three Mermaid นะครับ ตรงนี้ก็การเข้ามาก็ต้องมีผลการตรวจ ATK ภายในไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ก็ให้น้องเขาตรวจ ATK ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงนะครับ <laughs> แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับถ้าใครตรวจ ATK เสร็จแล้วก็ มา เที่ยวเล่นกันนะครับที่ Three Mermaid นะครับ Three Mermaid นั่นน่าจะแปลว่าเงือก3ตัวหรือเปล่านะ เลือกสามเงือก3ตนนะใช่ไหม อันนี้ก็มากับ อาจารย์วุฒิชัยนะครับแล้วก็น้องสุบินนะครับ วันนี้น้องสุบินดูรู้สึกว่าผม ยาวสลวยสวยเก๋นะครับวันนี้ <laughs> ไปทำทรงผมมาใหม่นะครับ ผมนึกว่ามากับไอ้โงกุลนะครับ
ว่าจะสั่งสีทองมาด้วยจะย้อมสีทองอยู่นะ
<laughs> ครับ ก็สวยงามนะครับต้องมาสัมผัสเองนะครับถึงจะ เห็นถึงความ สวยสดงดงามของบรรยากาศนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ร่มรื่นมากเลยเนี่ยผมนั่งใต้ต้นสะเดานะครับตรงนี้